นะครับวิธีอัดจารบีลูกปืนหางพ่วงนะครับ อัดยังไงให้เข้าเร็วครับ ดูนะครับ บีบใช่ไหมครับช่าง บีบอัดดีเข้าเร็วกว่าตบนะครับเนาะ
ต้องบีบใช้ตรงนี้บีบนะครับ
ดูจังหวะการอัดนะครับ บีบทะลุบีบทะลุ อาจจะบีบไม่นานนะครับ ขั้นตอนต่อไป ยัดใส่นะครับ ลูบให้ลื่นเพื่อความลื่นไหลกรุ๊บ เรียบร้อย วิธีปั้นนะครับ ตบและลูบ เป็นอะไรที่เงียบกริบมากครับ เสร็จเรียบร้อย ครับอันนี้อัดตับนอกต่อนะครับ บีบทะลุ ไม่ต้องตบให้เปลืองแรงนะครับ ของแท้จากศูนย์ครับ บีบทะลุบีบทะลุ ลองตบดูครับช่าง
หมดละ
เสร็จแล้ว อัดจาระบีนะครับให้ถึงขอบมัน ครับ พร้อมยกล้อใส่โดยช่างชำนาญงานนะครับ นี่คือตัวยกล้อ
มันไม่ใส่ว่า
ชักเข้าและชักออกนะครับ ดูความคล่องแคล่วของช่างเขา เป็นอะไรที่ perfect มาก พร้อมเสียบล้อครับช่าง แต่ว่าอันใส่ล้อง่ายกว่าทาไม้กระดานนะครับ ผมไม่ตีนครับ เรียบร้อย
นี่อ่ะ
ครับ
นี่ล็อกแล้วไงของปั้นนะ
อยู่นี่ออมไม่ได้พุ่นเดี๋ยวใส่รอนะรอหน้าพุ่น
นี่คือการวิธีการตั้งล้อนะครับตั้งศูนย์ล้อ
เป็นทางไหนนี่
แล้วแต่ มึงจะบูนแมงได้เรื่องงอเด้อ
เริ่มต้นเลยครับเพื่อน
โอ้โห
บอกถอดหลังใต้เอง เอาปืนจำลายขวาทั้งเรื่องเลย ถ้าเบรกก็ได้ไงมันเนาะ
กี่ชมเราอะไรวะ เอาพระเบรกกับพระเบรกเตะหูเลยหูสุดท้ายคุณรู้เนาะ
นะ พระเบรกแตก
เออเอาพระเบรกแตก
อ๋ออันนี้กี่อะ
พระเบรกแตกแตก
กลางเรากลางขึ้นไปตัวนึง
นี่คือการตั้งหน้ายางนะครับ ตั้งศูนย์ลูกปืนล้อ ตั้งลูกปืนล้อเนาะ
ลูกปืนล้อ
หาองศา
จะได้ไหม ไอ้ นี่ของไอ้นี่ครับ ไม่ใช่ ของรอดไหน
ล้อนี้ตับนอก ล้อกลาง เรียบร้อยครับตั้งเบรกนะครับ ขันให้ติด
ไม่ใช่มั้งครับ
อ๋อหม้อสองชั้น เขาปิดวาล์วลมไว้มั้งครับ ตั้งได้อยู่เนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดสายปลด ตบปล่อยลม ครับติดแล้วครับ คืน
อีติดอยู่
ครึ่งรอบ มันต้องงั้นก็ต้องรอปั๊มลมอะครับ
โอ้โห ถ้าไอ้ขาย90อ๋อมันติดแล้ว
90 องศาเนาะ ครึ่งรอบก็เยอะไปเบรกห่าง
อ้าว90ยังได้เลยติดอยู่นะ
เรียบร้อยครับวิธีการตั้งคือล้อเปลี่ยนจารบี เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ